สมองต้องการจะลืมเธอไป
นี่ครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดทับทิมกรอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีวัตถุดิบก็สิมีแห้ว เราก็สิมาคลุกสีขาวถ่าเนาะพี่น้องเนาะ คลุกสีขาวก่อน เพราะว่าสีขาวก็ต้องรอ เอาลงไปเลยพี่น้อง ได้แล้วพี่น้องสีแดง สีม่วง สีเขียว ต้มน้ำนะพี่น้องเนาะลวกทีละสี มามาลวกนำกัน ต้มจนมันลอยขึ้นมาสุดโตเลยพี่น้องจั่งตักไปแช่น้ำเย็น นี่แช่น้ำเย็นเลย ร้อย นี่ครับพี่น้องเราก็สิมาแพ็คใส่ถุงเนาะ ทับทิมกรอบเนาะ มันจะสดงดงามเนาะแพ็คใส่ถุงเป็นที่ที่ เช้านี้ทำบุญที่วัด ทับทิมกรอบ หอมหวานร้อย